สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันอาทิตย์นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะทุกๆท่านนะคะวรดาก็มาพบท่านอีกเหมือนเดิมนะคะวรดาผ้าคามอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะจะอยู่ในตลาดสมเกียรตินะคะ หากพ่อแม่พี่น้องที่มาทางสกลอยากมาเยี่ยมร้านหรืออยากมาซื้ออุดหนุนในร้านก็เชิญได้นะคะ อยู่ที่จังหวัดสกลนะคะครนะคะ เป็นผ้าคามทอมือ handmade ของชาวบ้านนะคะอำเภออากาศอำนวยโดยตรงเลยนะคะ เป็นของแท้นะคะ วันนี้คลิปนี้วรดาจะได้ผ้าดักแด้อย่างสวยงามเลยนะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษเหมือนเดิมผืนละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ จากราคาเต็มผืนละเจ็ดร้อยเก้าร้อยนะคะ เราเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่นะคะเราเรามาสตาร์ทตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เรามาสตาร์ทตัวนี้นะคะ เป็นผ้าผืนเดี่ยวนะคะ ในคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องคะเอามาสตาร์ทนะคะ เป็นผืนแรกนี้สีน้ำตาลสวยงามมากนะคะ จริงๆตัวนี้มาอยู่สองผืนหรือสามแต่ขายไปแล้วนะคะ เราก็ยังมีผืนเดียวให้พ่อแม่พี่น้องนะสวยค่ะ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้ เป็นผ้าดักแด้นะคะ ตัวนี้สวยงามมากนะคะ สวยค่ะ อันนี้เป็นใยไหมนะคะ อันนี้สวยเนื้อแน่นนะคะห้าร้อยห้าสิบเท่านั้น ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ มีกินพร้อมขายนะคะ เอาพ่อแม่พี่น้องที่ต้องการจริง ๆ หรือพร้อมโอนนะคะ เพราะวรดาไม่ได้เก็บปลายทางนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number หนึ่งนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ number หนึ่งนะคะ ต่อมาอีกผืนนี้นะคะ เคยมาสองสามผืนแต่เหลือผืนเดียวนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ สวยแท้แน่นอนวันนี้เราก็จัดโปรให้ท่านนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะ ยกทางหน้าทางหลังทางเชิงขึ้นมา เห็นไหมคะ สวยค่ะผ้าของเราทุกผืนสวยนะคะ ผ้าของเราโอเคนะคะราคาในราคาพิเศษเช่นกันห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นผ้าดักแด้ บางคนถามวรดาว่าผ้าดักแด้แบบไหนก็เหมือนกับผ้าไหมนั่นแหละค่ะ ผ้าดักแด้ก็ใกล้เคียงกันเนาะแต่ราคาถูกกว่าค่ะห้าร้อยห้าสิบโอเคนะคะ มาอีกผืนนี้นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นเขียวทหารงามงามนะคะ ลายมงกุฎเพชรเนื้อดีมากนะคะ ตัวนี้เนื้อนิ่มนะคะ เราก็พิเศษให้ท่านนะคะ number สามห้าร้อยห้าสิบนะคะพ่อแม่พี่น้องขาท่านใดสนใจทักเลยเนาะทักมาเลยทักมาเลยค่ะวรดาพิเศษให้นะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นต่อมาอีกเป็น number สี่นะคะ number สี่นะคะ number สี่ของเราก็มีตลอดนะคะ ลายนี้งามมากนะคะ อันนี้เป็นลายหมีโบราณใหญ่นะคะ เป็นเฉียวเหลือเขียว เป็นเหลืองไผ่นะคะ ตัวนี้เป็นเหลืองไผ่นะคะ เราก็ให้ท่านเลยห้าร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ เหลืองไผ่นะคะ เหลืองไผ่นะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขาย สินค้าของเราตรงหน้าปกแท้แน่นอนเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ number สี่ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็น number ห้าเนาะ number ห้าลายนี้ก็สวยค่ะอันนี้เป็นบันไดสวรรค์หรือฟันปลานะคะสวยค่ะอันนี้เป็นเหลืองทองนะคะงามค่ะเหลืองทองสวยค่ะ ผืนจริงยิ่งงามนะคะตัวนี้ท่านดูดีๆดูลายดูนี่นะคะสวยค่ะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะพิเศษให้ท่านเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักมาเลยผ้าตัวนี้เป็นผ้าใหม่ไม่ใช่ผ้าตกค้างไม่ใช่ผ้าค้างสต็อกนะคะเป็นผ้าใหม่ทุกผืนทุกชิ้นเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาก็เป็น number หกนะคะพ่อแม่พี่น้องลายนี้มาสองผืนแต่ขายไปแล้วหนึ่งผืนเหลือหนึ่งผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านดูดีๆ ลายงามสวยดีนะคะผ้าของเราโอเคไหม number หกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะหากท่านใดสนใจอยากเอาไปฝากไปต้อนไปฝากคุณยายก็โอเคนะคะสวยสมน้ำสมเนื้อสมราคานะคะ สินค้าของเราทุกผืนนะคะผ่านการคัดเลือกมาแล้วนะคะ มาตัวนี้นะคะอันนี้ก็สวยนะคะตัวนี้ก็สวยงามมากนะคะ สวยจริงๆนะคะตัวนี้นะคะสวยค่ะผ้าผืนนี้โอเคนะคะผืนนี้งามผืนเดี่ยวนะคะสวยพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะงามแท้แน่นอนนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะจัดโปรให้ท่านเลยนะคะเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ พิเศษจริงๆนะคะเป็นผ้าดักแด้นะคะสวยงามเนาะ มาอีกเป็น number แปดนะคะอันนี้ก็สวยค่ะอันนี้เป็นเหลืองนะคะเหลืองขมิ้นงามนะคะท่านดูเชิงดูลายนะคะสวยเหลืองขมิ้นงามมากนะคะเราก็จัดโปรให้ท่านห้าร้อยห้าสิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักทักมาเลยนะคะทักมาเลยสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะตรงหน้าปกนะคะท่านใดสนใจรับไปเลยนะคะเป็นของฝากของต้อนเอาไปขายก็ได้เนื้อดีค่ะ ผ้าของเราไม่มีตกนะคะผ้าของเราไม่มีตกค้างสต็อกผ้าเนื้อแน่นหนาตึ๊ดเลยนะคะ ผ้าของเราเนื้อหนาเนื้อผ้าของเราเนื้อหนาเนื้อแน่นแท้แน่นอนเลยนะคะโอเคมาลายนี้ก็สวยค่ะเคยมาสองรอบแล้วนะคะก็สวยท่านใดสนใจรับไปเลยนะคะสีแดงแต่อันนี้เป็นแดงน้ำหมากนะคะ number เก้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจทักเลยเนาะทักทักเข้ามาเลยวันนี้เรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะจัดโปรให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ ต่อมาอีก number สิบนะคะตัวนี้ number สิบนี่ก็สวยนะคะท่านดูนะคะเหลืองงามมากนะคะอันนี้เหลืองสวยค่ะ อันนี้เหลืองยอดตองนะคะสวยค่ะ number สิบนะคะพ่อแม่พี่น้องวรดาก็จัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะห้าร้อยห้าสิบท่านใดอยากได้ผืนไหนลายไหนแคปแคปหน้าจอเข้ามานะคะหรือโทรหาวรดาจากเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หกที่ลอยไว้ถ้าท่านยังไม่มีไลน์ให้ add ไลน์จากเบอร์นี้เข้าไปเลยนะคะ add ไลน์เข้าไปเลยค่ะ ต่อมาอีกเป็นผืนนี้นะคะ อันนี้เป็นเขียวนะคะ โอเป็นฟ้านะคะ อันนี้ละมาหลายผืนนะคะ แต่ขายไปแล้วเหลือผืนเดียวลายนี้งามนะคะ สวยค่ะ เป็นลายลงนะคะ ตัดผ้าซิ่นก็ได้ ตัดกระโปรงหรือสปายก็ได้ ตัดกางเกงก็ได้ ตัดเสื้อก็สวยนะคะ number สิบเอ็ดพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ วันนี้เรามาจัดโปรให้ท่านนะคะ สวยจริงๆ วันนี้เราพิเศษให้ท่านเลยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นจ้า มาอีก number สิบสองนะคะ ตัวนี้ number สิบสองนะคะ number สิบสองก็สวย อันนี้เป็นเขียว เขียวตองอ่อนงามมาก เนื้อบางนะคะ เนื้อนิ่มเนื้อบางนะคะ ค่ะ เนื้อบางเนื้อนิ่มนะคะ วันนี้เราจัดให้ท่านเลยนะคะ number สิบสอง number สิบสองนะคะ สินค้าของเราโอเค สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ วันนี้เราโอเคนะคะ สินค้างามนะคะ สวยค่ะ บางลายที่เราเคยขายแล้วก็สั่งมาอีกได้ค่ะ ต่อมาเป็น number สิบสามนะคะ อันนี้เป็นเหลืองนะคะ เป็นเหลืองพาสเทลสวยค่ะ ตัวนี้ก็โอเคนะคะ สีงามมากเห็นไหมคะเหลืองพาสเทลมันจะออกสีหม่นๆสักหน่อยลายมงกุฎเพชรนะคะ สวยค่ะ เราก็จัดโปรให้ท่านห้าร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ อันนี้ number สิบสามพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน ตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันเลยนะคะ อันนี้เป็น number สิบสี่นะคะ number สิบสี่อันนี้ก็สวย อันนี้เป็นเหลืองอมส้มนะคะ สวยท่านดูดีๆ งามมากนะคะ ลายนี้สวยค่ะ ท่านดูนะคะ เหลืองแต่ละผืนนี่สวยแท้แน่นอนนะคะ number สิบสี่หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค ตรงหน้าปกทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมโอน มีจริงพร้อมส่งนะคะ มาอีกนะคะ มาอีก number สิบห้านะคะ ในคลิปนี้ทั้งหมดมีอยู่สิบห้าผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านดูเลยนะคะ ท่านด้านย้ายผืนไหนนะคะ ทักทายกันเข้ามา number สิบห้ามีแท้แน่นอนมีจริงพร้อมขายนะคะ เป็นผ้าดักแด้ใยไหมอย่างดีเนื้อดีเลยนะคะ เนื้องามค่ะ number สิบห้าเราก็จัดโปรเหมือนกันห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักทักมาเลยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เรามีสินค้างามงามมาให้ท่านทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาดูนะคะ คลิปของวรดาตอนนี้เป็นคลิปที่ หนึ่งพันหก ร้อยยี่สิบกว่าแล้วนะคะ ขอให้ท่านดู อี พี แล้วก็ดู number นะคะอ่าแล้วก็ยกขึ้นมานะคะ แคปไว้ว่าท่านอยากได้เบอร์ไหน หรือท่านแคปไม่ทันท่านโทรหาวรดาจากเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก นะคะ เป็นเบอร์โทรที่ติดต่อได้หรือ add ไลน์ได้นะคะ ร้านวรดาอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ อยู่ในตลาดสมเกียรตินะคะ เยื้องๆกับเทศบาลเมืองสกลนคร เยื้องๆกับโรงแรม เอ็ม เจ นะคะ หากท่านใดสนใจอยากเข้ามาอุดหนุนอยากมาชมร้านวรดาก็เชิญได้นะคะ เวลาของเราเปิดร้านหกโมงถึงเที่ยงเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เปิดทั้งวันนะคะ บางครั้งถ้าท่านทักหาวรดารอบบ่ายอาจจะนอนหรือขับรถก็ขออภัยด้วยนะคะ วรดาจะตอบช้าขอให้ท่านทักอีกครั้งหรือท่านโทรอีกครั้งนะคะ สุดท้ายแล้ววันนี้วรดาไม่มีอะไรนำเสนอในคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปต่อไป ฝากท่านให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาในเบื้องหลัง YouTube นะคะวรดาก็จะเข้าไปตอบคอมเมนต์หรือถ้าวรดาตอบช้าก็ขอโทษขออภัยเพราะทำงานคนเดียวที่แน่ๆให้ท่านโทรจากเบอร์โทรมาเลยนะคะ ท่านอยากได้อะไรสอบถามอะไร ถ้าท่านไม่เข้าใจก็ยินดีตอบนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนค่ะ